จะเฮ็ดเฮ็ดข้าวเก่าก็มาเติมจี่มไก่แจวนะหลายหลายเออเออจิ้มหนึ่งน่ั่นละหมดเฮ็ดของเราก็มามันแล้วมันแล้วมันลำบากก็ไม่ได้กินเลยเฮ็ดอีหยังมาอยู่เทิงเทิมบ่ายนี่ใครที่หัวควรตัวหัวโรเด้อร์วะเจ้ hết nhang nè, hết nhang này hết, hết bao này hết nhang này hết nhang này. hết hết mẹ má mẹ nhảy má mẹ hết nhang này hết nhang này áo เห็ดอะไรคะนี่ดวงนึงอะตัมเงีนี่เห็ดอะไรคะเห็ดอะไรคะรู้จักไหมคะคือเห็ดอะไรคะ